สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลวงพงษ์ศักดิ์ วันนี้ผมมีเรื่องดีๆแต่เป็นข่าวร้ายที่จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ตอนนี้โลกของเรากำลังเจอวิกฤตโรคระบาดโควิด 2019 และผมมีข่าวร้ายที่จะมาบอกเพื่อนนะครับ วิกฤตการณ์ที่ร้ายแรงกว่า covid-19 นั่นก็คือ ภาวะโลกร้อนนะครับ ก่อนอื่นเรามาติดตามสถานการณ์ผู้ติดเชื้อทั่วโลกกันก่อนนะครับ ผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่100ล้านคนนะครับ ตายไปทั้งหมด2,300,000 คนนะครับ อันดับหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกานะครับทั้งหมด27กว่าล้านคนอินเดีย10ล้านคนบราซิล9ล้านคน นะครับ แล้วก็ตามไปที่อันดับ4รัสเซียอังกฤษฝรั่งเศสสเปนตามนั่นคือเป็นผลพวงมาจากภาวะโลกร้อนนะครับภาวะโลกร้อนเกิดจากน้ำมือมนุษย์ที่ สร้างขึ้นมาเองครับเราไปดู ตัวอย่างสถานการณ์โลก กันนะครับ ที่มาจากสำนักงานข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับธารน้ำแข็งที่ อินเดียนะครับเทือกเขาหิมาลัย ละลายนะครับชนเขื่อนอินเดียพังแตกตายไป7คนนะครับ แล้วก็ สูญหายไปกว่า100คนนั่นก็คือผลพวงมาจาก ภาวะโลกร้อน เมื่อไม่กี่สิบปีหรือว่า5ปีที่ผ่านมาก็มีการแผ่นดินไหวที่ เนปาลนะครับคนตายไปเป็นพันนะครับก็คือผลมาจากภาวะโลกร้อน นะครับเรามาดู ถ้าน้ำแข็ง ขั้วโลกละลาย โลกเราจะเป็นยังไงในอีก100ปีนะครับเพื่อนๆเราอาจจะ ตายก่อน100ปีนะครับหรือใครจะอยู่เกินนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าเรามีจิตสำนึกหรือว่าอยากเกิดมาเป็นคนต่อเราก็พยายามรักษาโลกใบนี้ไว้ให้เราเกิดมาอีกชาติหน้าหรือถ้าใครไม่อยากเกิดมาชาติหน้าก็ไม่ต้องทำบุญไม่ต้องทำหาอะไรเลยนะครับก็ตายไปให้มันจบใน ชาตินี้ก็พอนะครับแต่ถ้าใครมีบุญวาสนาอยากจะเกิดมาอีกก็ ไม่ว่ากัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่ดูอนาคตแต่เรามาดูว่าถ้าเราอยู่เกิน100ปีขึ้นไป มันจะเป็นยังไงครับ อันนี้เป็นข้อมูล ปีที่แล้วนะปีที่แล้วเอาปีสัก มันมีแค่นี้แหละ เอาจาก ประชาไทยนะครับประชาไทย อ่านปีล่าสุด สุดๆแล้วครับปี2062นะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพตัวอย่างน้ำแข็งนะครับ ผลวิจัยระดับทะเลสูงขึ้นผู้อพยพกว่า100ล้านคนนะครับอันนี้ก็คือคาดการณ์ หลังจากปี 2020 นับจากปีที่เขาคาดการณ์ก็คือนับอีก100 ปี ก็คือตอนนี้ปี 2021 ก็คือนับไปอีก ก็คือปี 2110 นะครับปี 1110 ก็จะมีการอพยพครั้งใหญ่ อพยพครั้งใหญ่นะครับ100 ปี ถ้าคาดการณ์ว่าในอีก100 ปีน้ำทะเลจะสูงขึ้น กว่าเดิมนะครับ2 เท่าเป็น2 เมตร นะครับเราเห็นตัวอย่างได้ชัดก็คือตอนนี้เมืองหลวงของอินโดนีเซีย จาการ์ตาเริ่มที่จะ ได้รับผลกระทบแล้ว ต่อมาก็จะลามมาถึงไทยนะครับเพราะว่าประเทศไทยมีเขาเรียกว่า มีคนหนักแผ่นดินเยอะเขาว่างั้นนะครับมันอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการเมืองนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็มีผลมาแล้วครับอย่างเช่นเราอาจจะไม่เจอน้ำท่วมเหมือนอินโดนีเซียนะครับเจอบ้าง เจอนะครับเจอ ขนาดอยู่บนเขายังท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่อุบลนะครับ แล้วก็อยู่เชียงใหม่ครับว่าบรรยากาศดีที่สุดนะครับไม่ใช่แล้วครับเจอ PM 2.5 เข้าไปเป็นที่เรียบร้อย อากาศดีที่สุดของประเทศไทยก็คือไมโอโซนเนี่ยนี่เขาเรียกกันก็คือโคราชเขาใหญ่นั่นเองครับกรุงเทพก็เริ่มเจอ PM 2.5 นั่นก็คือผลพวงมาจาก ภาวะโลกร้อนนะครับ นะครับโรคที่ร้ายแรงกว่า covid-19 นั่นก็คือโลกร้อนนะครับ ไปไหนก็ใส่หน้ากากนะครับ โอ้ยากนะอยู่ยากนะครับอยู่ทุกวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือผลพวงมาจาก ภาวะโลกร้อนเกิดภาวะโลกหาตามมาเยอะแยะ นะครับทีนี้เราไปดูภาพถ่ายดาวเทียมดีกว่าครับภาพถ่ายดาวเทียม นี่ครับเรามาดูตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับผ่านไปแค่ปีเดียวนะครับไม่ต้องเอาไกลนะครับเอาแค่ปี 2019 ถึงปี 2020 นะครับดูปริมาณการน้ำแข็งที่ลดลงไป มันไม่ได้หายไปนะครับคือมันละลายเป็นน้ำนะครับแล้วก็ทำให้แผ่นดินต่ำลงน้ำสูงขึ้น นะครับนี่ก็คือภาพถ่ายนะครับอันนี้ก็คือ อันนี้มาดูภาพไอ้ตรงกลางครับภาพตรงกลาง อ่านอะไรเนี่ย เดือนอะไรไม่รู้แหละ1984 ปี 1984 แล้วก็มาเปรียบเทียบปี 2016 นะครับดูขาน้ำแข็ง เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงกับเรานะครับมัน ใช่ครับมันไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงแต่มันส่งทางอ้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่แพงขึ้นเพราะว่ามันน้อยลงมันปลูกยากนะครับแล้วก็เกิดแผ่นดินท่วม น้ำท่วมแผ่นดินนะครับมันก็ทำให้ อะไรอะไรที่มันเคยผลิต มันก็จะทำให้มันน้อยลงนะครับถ้าเราปล่อยก๊าซธรรมชาติขึ้นไปเนาะถ้าเกิดโลกร้อน โลกร้อนไม่ได้ว่า เพื่อนๆอาจจะว่ามันเป็นสิ่งที่ไกลตัวนะครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมากนะครับโลกร้อน โลกร้อนไม่ใช่ว่าเราเดินไปตากแดดแล้วมันร้อนนะครับ ก็คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้โลกปั่นป่วน สภาวะอากาศแปรปรวนนะครับ ฝนอาจจะไม่ตกต้องตามฤดูหนาวก็หนาวมาก ร้อนก็ร้อนมากจนเป็นชงกาแฟได้นะครับ ถ้าหนาวก็จนแบบ เยี่ยวมาเป็นน้ำแข็ง นั่นก็คือสาเหตุโลกร้อนนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ทำให้มนุษย์เราเนี่ยอยู่ยาก อาจจะมีโรคหาโรคระบาดเกิดขึ้นมาอีก ก็เพราะว่า เราไปทำลายโลกนะครับ อย่างเช่น เราไปตัดต้นไม้เพื่อที่จะปลูกป่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ควรนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ ตัดต้นไม้แล้วไปปลูกป่าเหมือน ใครก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้พูดพาดพิงนะครับ มันโดนใครก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้พูดพาดพิงนะครับ นี่สิ่งที่ผมกำลังจะมาบอกว่า โรคที่ รุนแรงกว่าโรค covid-19 นั่นก็คือ โลก ร้อนนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมอยากมาฝากไว้ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมีเรื่องเล่าดีๆ ที่จะเป็นเกร็ดความรู้ที่หาได้ทางอินเทอร์เน็ต ที่เพื่อนๆขี้เกียจหา ผมจะเป็นคนหามาให้เพื่อนๆได้รับรู้ เองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ